โอเคก็ต้องขอทำการสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านเลยนะ <laughs> โอ้ไม่ได้พูดมาโคตรนานเลยว่ะประโยคเนี้ย คลิปนี้ก็มันไม่ได้มีอะไรเว้ยแค่ ผมไปเจอผมกับเพื่อนผมไปเจอไอ้ <laughs> ไปไปเจออะไรที่มันแบบ <laughs> กูผิดอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยเออ ก็อาจจะแบบปากหวานเกินไปหน่อยนะแซวเข้าไปทั่วแต่คลิปนี้มันก็ ผ่านมาเกือบเดือนหนึ่งแล้วแหละลืมไงลืมทำเออ ก็ คือ ไม่ได้ไม่ได้อัดตั้งแต่ต้นเว้ย มัน ผมเพิ่งมาอัดตอนกลางๆ อืม ก็ไม่กลางหรอกเกือบท้ายๆของเกมก็ <laughs> จะพูดว่าไงดีวะ มันก็ไม่กลางไม่ต้นไม่ท้ายอ่ะ คืออัดปุ๊บก็นั่นเลย ก็แบบ พวกผมก็แซวกันไปแบบ ตามภาษาของพวกผมไงเล่นเกมกันอะแซวแซวเพื่อนเพราะว่า เห็นธงเพื่อนเป็นแบบธง ธง อังกฤษไงเออ แล้วก็เปิดเพลงเหมือนเป็นเพลง เพลงสรรเสริญของประเทศอื่นอะไรประมาณนั้นพวกผมก็เลยแซวอืม <laughs> แซวว่าเอ้ย เฮ้ยเพื่อนเปิดเพลงอะไรอ่ะ เปิดเพลง สรรเสริญเหรอหรือว่าเคารพธงชาติอะไรของเขาเออ ผมก็แบบ แซวแบบนี้กันไปมาปุ๊บเขาเปิดแบบ สรรเสริญของไทยเลยอ่ะเออ เขาเปิดปุ๊บผมก็บอกอย่าเปิดเลยนะ ไม่ได้ ไม่ได้อยากฟังเท่าไหร่อะไรงี้เออ สักพักผมก็ นั่นแหละแบบในคลิปนั่นแหละ ก็เออไงโดนเขายิงร่วงแล้วก็ตามสภาพ <laughs> ก็คือแบบเฮ้ยผิดอะไรอ่ะ แซวไม่ได้เหรอ คือถ้าแซวไม่ได้ก็แบบ ไม่ไม่พิมพ์ก็เปิดไมค์มาบอกกูก็ได้เออว่าแบบ เฮ้ยอย่าแซวกูไม่ชอบอะไรงี้ <laughs> เออจะได้รู้ แม่ไม่รู้อ่ะโอ้ทำกันได้อ่ะ <laughs> โอเค ไปดูเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะ ตลกบวกหัวร้อนวะอะไรวะกูต้องเจอแบบ คนใจร้ายอ่ะ แซวไม่ได้
มันเป็น วันจริงแล้วอะ
Let's go.
เฮ้ย
คงจะมันเขาแหละ เครียดเลยเนี่ย เพื่อนมันแต่กูนี่เส้นเลือดนี่ปูด คำเดียว เส้นเลือดปูด
เบอร์สี่นี่ let's go เวลาเบอร์สี่อะ let's go
ไฮโย วู้วู้เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า
เอ้ามันจะเปิดประตู
อ่าสวย สวย ไม่ต้องเล่นตรงๆจากใจจริง บอกพวกมึงไม่ต้องเล่น you know เอาเอามัวแต่ป่าไฟใส่พวกกูเอาเพื่อนมึงแตกไปแล้วโอ้เอาเรียบร้อยกูฟังเพลงสรรเสริญจนกูเอ๋อหมดแล้วเนี่ย
เออ อย่าไม่ได้แล้วเป็นไงอ่ะ
เอาขยับเอาไม่ขยับแล้วเหรอเพื่อนเอานี่ไงเอาแตกเอาพ่อหนุ่มเอาไปเล่นแล้วเหรอ
เราโดนยิง โดนยิงตาย
ให้ยืนนิ่งเลยไม่เล่นแล้วเหรอ
เออ รอจังหวะมึงเดินมากลางถนนตั้งนานแล้วเดี๋ยวสักทีนึงนะ
นี่อวตารพ่อหนุ่มร่างอวตารนี่โอ้เป็นคู่หูกันด้วยนี่ไงพ่อหนุ่มร่างอวตารทั้งคู่
ทำอะไรแล้วนะ
<laughs>
เปิดนะ
เหี้ยแซวนิดแซวหน่อยไม่ได้ป่าไฟใส่ปังปังโอ้โห